โอ้โห เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการการเมืองเลยนะครับ เมื่อจู่ๆก็มีข่าวว่าผู้สมัครสสของพรรคประชาชนที่จังหวัดตากเนี่ยถูกตำรวจเขาจับกุม เรื่องนี้กลายเป็นวิกฤตใหญ่ทันทีเลยครับ จนพรรคต้องเรียบตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบด่วนจี๋เลย ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าพรรคประชาชนเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง ใช่เลยครับ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ แล้วพรรคจะเอายังไงต่อ จะอุ้มคนของตัวเองไหม หรือว่าจะเลือกความถูกต้อง โอ้โห บอกเลยว่านี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของพรรคเขาเลยล่ะครับ น่าติดตามมากๆ เรามาเริ่มกันที่ต้นเรื่องกันก่อนเลยนะครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นก็คือการที่ผู้สมัครสสคุณรัชพงษ์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวนี่แหละครับ แล้วพรรคตอบสนองยังไง ทันทีเลยครับ มาดูจุดยืนที่พรรคประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า จะไม่มีการปกป้องใดๆทั้งสิ้น และนี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากหัวหน้าพรรคเลยนะครับ ชัดเจนมากคือเขาประกาศเลยว่า ไม่ปกป้อง ไม่ปกปิดนะครับ คนที่ถูกกล่าวหาก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในขบวนการยุติธรรมเองโหถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่แรงและชัดเจนมากๆตั้งแต่แรกเลยว่าพรรคเขาเอาจริงกับเรื่องนี้ พรรคเขายังย้ำหลักการที่เรียกว่าไม่มีพื้นที่สีเทาด้วยนะครับ คือระบุชัดๆ ไปเลยว่าเรื่องคอร์รัปชัน อาชญากรรมร้ายแรง ยาเสพติด ค้ามนุษย์ ไปจนถึงพวกทุนสีเทา หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เป็นสิ่งที่พรรคจะไม่มีวันยอมรับได้เด็ดขาด นี่คือมาตรฐานที่พรรคพยายามสื่อสารออกมาให้สังคมรับรู้ แต่เรื่องนี้มันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่นะครับ เราลองมาดูกันในส่วนของการตรวจสอบภายในพรรคแล้วก็ข้อจำกัดที่เขาต้องเจอดีกว่า ถ้าเราลองไล่ไทม์ไลน์ดูนะครับ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วพรรคเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ คือเคยได้รับเรื่องร้องเรียนมาก่อน แล้วก็เริ่มมีการตรวจสอบภายในกันไปแล้วด้วย แต่จุดที่มันพีคเลยก็คือพรรคเพิ่งจะได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการ พร้อมกับหลักฐานชัดๆ จากเจ้าหน้าที่รัฐ ก็คือในคืนก่อนวันแถลงข่าวนี้เอง ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ คือพรรคเขาอธิบายแบบนี้ว่า ในฐานะพรรคการเมืองเนี่ย เครื่องมือในการตรวจสอบคนมันมีจำกัดนะครับ มันไม่เหมือนตำรวจหรือหน่วยงานรัฐที่มีอำนาจเต็มที่นะครับ คือพรรคไม่สามารถไปขอดูประวัติอาชญากรรมหรือเช็คข้อมูลเชิงลึกจากฐานข้อมูลราชการได้ขนาดนั้น มันก็เลยเป็นข้อจำกัดใหญ่มากๆในการสแกนคนให้ละเอียดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือพรรคเขาก็บอกด้วยนะครับว่าเคยเรียกผู้สมัครคนนี้ มาคุยแล้วโดยตรงเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามาตลอด นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่พรรคมีอยู่ ก่อนที่เรื่องจะบานปลายมาถึงขั้นถูกจับกุมนะครับ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เดิมพันมันสูงมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวละ แต่มันคือเกมการเมือง และที่สำคัญความเชื่อมั่นจากประชาชนด้วย แล้วผลกระทบทางการเมืองล่ะ ชัดที่สุดเลยครับ คือตัวเลขนี้เลย ศูนย์ครับ ใช่แล้วครับศูนย์หมายความว่าพรรคประชาชนหมดสิทธิ์ส่งผู้สมัครคนอื่นลงแข่งในเขตเลือกตั้งนี้โดยสิ้นเชิง คือจบเลย ช่องนี้หายไปเลย แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วด้วย ถือว่าเสียหายหนักมากทางการเมือง
ทีนี้พรรคเขาก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสื่อสารเรื่องความเชื่อมั่นนะครับ คือเขาบอกว่าความไว้วางใจเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราบอกว่าคนของเราดีหมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ แต่ความเชื่อมั่นมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเจอปัญหา แล้วพรรคกล้าที่จะจัดการมันอย่างรวดเร็ว โปร่งใสและเด็ดขาดแค่ไหนตั้งหาก นี่แหละคือบทพิสูจน์ของจริง
แล้วจากนี้ไปล่ะพรรคจะเดินหน้ายังไงต่อ ในการแถลงข่าวเขาก็วางแผนขั้นต่อไปไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
นี่คือแผน สาม สเต็ปที่พรรคประกาศออกมานะครับ ขั้นแรกคือส่งทีมกฎหมายลงไปดูสถานการณ์ทันที สอง คือจะยังไม่ด่วนตัดสิน แต่จะรอหลักฐานที่เป็นทางการจากตำรวจก่อน และ สาม ถ้าหลักฐานมัดตัวว่าผิดจริง พรรคพร้อมจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดตามกฎของพรรคทันที ถือว่าชัดเจนดีครับ
และสุดท้ายนะครับพรรคเขาก็ฝากข้อเรียกร้องไปถึงหน่วยงานรัฐด้วย ว่าไหนๆก็จะตรวจสอบกันแล้ว ก็อยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนี้ ตรวจสอบผู้สมัครจากทุกๆพรรคการเมือง อย่างเท่าเทียมและโปร่งใสด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเลือกตั้งแบบนี้ เพื่อให้มันเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และสุดท้ายนะครับ มันก็กลับมาที่คำถามใหญ่ที่น่าคิดตามมากๆเลยว่า การรับมือกับวิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นที่คนมีต่อพรรคนี้ยังไง แล้วมันจะส่งผลต่อภาพรวมของการเมืองไทยในระยะยาวด้วยหรือเปล่า เรื่องนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ว่าบทสรุปมันจะออกมาในรูปแบบไหน